โอ้โหบัมบัมบัมปั่นข้าวเหนียวไปเหลือเกินพี่ก็เข้าไปดำดำพี่อยากจะรู้มีแฟนไหมคะเออสายโยกโยกซ้ายโอ้แต่ที่ยังได้มาโยกเช็คมาล็อกมาใจอยากความรักแล้วไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยตามว่ามันก็รู้ใจเรา รู้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้จะได้ไหมคะ งานการไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ติ๊กต็อกถ่ายไปมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพ่อทำงานลูกต้องงงแม่ก็งงลูกทำอะไร เอ๊ะงานการไม่ทำรับแต่ติ๊กต็อก งานการไม่ทำรับแต่ติ๊กต็อก
มึงเล่นเหี้ยอะไรสัตว์
ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ร้านอาหารกูไม่ต้องการดนตรีสัตว์ กูขายของกูได้ มึงมาเล่นเหี้ยอะไรตรงนี้
คอนเสิร์ต
เสิร์ชเหี้ยอะไรกูขายอาหาร อาหารอีสานเป็ดย่างหมูกรอบก๋วยเตี๋ยว
มันเล่น
ไม่ต้องการ
ก็เล่นคอนเสิร์ต
กูไม่ต้องการ
ไม่ต้อง
มันวุ่นวายลูกค้ารำคาญ
ไม่ได้รำคาญหรอกมันเพลงเขาดังอยู่ติ๊กตอกติ๊กตอกเนี้ย
เจ้าของเพลงมันตายแล้ว
จ้ะ ตายแล้วจริงงานการไม่ทำรับแต่ติ๊กตอก งานการไม่ทำรับ งานการไม่ทำเลยนางเล่นแต่ติ๊กตอกไปปิดมาทั้งวันไม่นอนนอน พอทำงาน
พ
ลงลูกต้องงง
อ ไม่เอากูไม่ต้องการคอนเสิร์ตกูไม่ต้องการวง
ไม่ใช่ก็เล่นให้ลูกค้าดูลุง
ลูกค้าไม่ดูลูกค้าไม่ต้องการ
ก็มันเล่นมัน ผมไม่เล่นคอนเสิร์ตแล้วมันเนี่ย
ไม่ได้จ้าง
ก็รู้ก็ตามงบไงก็รู้ไม่ได้จ้างก็มาแค่นี้ไง
ก็ไม่ต้องจ้างและไม่ต้องเล่น ไม่เอาจะแดกก๋วยเตี๋ยวก็ไปนั่งเดี๋ยวกูเลี้ยง
มึงรู้ว่าเลี้ยงก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเนี่ย FC กูลุง
พอนะกลับบ้านเถอะแป้งกูขอไหว้ละไอ้เหี้ย ลูกค้ามันแตกตื่นหมดแล้ว
มันไม่ได้แตกตื่นก็นี่ไงคอนเสิร์ตใครก็จ้างผม ตอนนี้กำลังฮอตเลย
ฮอตเพลงเหี้ยอะไร
นี่ไงที่ร้องอยู่นี่ไง
เพลงอะไร
งานการไม่ทำรับแต่ติ๊กตอก
ร้องยังไง
ก็ร้องอยู่เมื่อกี้ไง
โอ้ยแป้งลูกค้าเขารำคาญเขาต้องการกินข้าว
เอางี้ขอเพลงเดียวแล้วกันลุง เพลงเดียวเลยขอเพลงเดียว
เพลงเดียวแล้วมึงจบนะ
จบเลย
จบแล้วไปเลยนะ
ขอเพลงเดียว
เออเอากูให้
ณสุสานร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ลุงโทนี่ นายโทนี่ อายุ 45 ปี เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว แยกนาวัว นาวัว
นาวัว
นาวัว ลุงโทนี่ เป็นคนมีน้ำใจ มีไมตรี ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมกัน กินก๋วยเตี๋ยวเพื่อไว้อาลัย ให้กับร้านก๋วยเตี๋ยว ขอกราบอาราธนา พระคุณเจ้า ขึ้นทอดก๋วยเตี๋ยวบังสกุล กราบอาราธนา พระคุณเจ้าขึ้นทอดก๋วยเตี๋ยวบังสกุล
ไอ้แป้ง มันเป็นลางไม่ดี มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เชิญนิมนต์เขามาแล้ว
นิมนต์เหี้ยอะไรล่ะ มึงก๋วยเตี๋ยวบางสกุลอะไรของมึง
เราไปเก็บ
ไป
แล้วไปเล่น
แล้วก็ไปด้วยไอ้สัตว์ไป มึงเล่นเหี้ยอะไรกันมึงจะไปเล่นไหนมึงก็ไปไม่ใช่ร้านกู
ก็
ไป
ไป
ให้หมดเลยสัตว์ไป
เฮ้ย
ไป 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 ไอ้เหี้ย เล่นแม่ง อะไรเนี่ย แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้ว เขาไล่แล้ว เอ้าลุยงานการไม่ทำเราแต่ติ๊กต็อก งานการไม่ทำเราแต่ติ๊กต็อก รอบนี้เจ้าอาวาสเหมาครับ รอบนี้เจ้าอาวาสเหมา
ไอ้แมว พอแล้วไอ้เหี้ยชาวบ้านเขาแตกตื่นกันหมด กูไม่ได้หมายความว่าไปเล่นที่ไหนคืออย่าเล่นบริเวณนี้ ออกไปเลยไปเล่นร้านอาหารไหนผับไหนมึงก็ไป ไป ไอ้เหี้ยไป โอ้ย ไอ้เหี้ยกูต้องเจออะไรวันๆเนี้ย กูเหนื่อย ไอ้เหี้ย